ทุกคนครับวันนี้นะครับผมไปเจอผู้ให้บริการฟรีเว็บไซต์ Hosting นะครับที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับผมจริงๆมันจะมีหลายๆคนเนี่ยมาถามผมบ่อยๆนะว่ามี Hosting ฟรีแนะนำไหมครับ บางคนเนี่ยคืออยากจะลองแบบ host เว็บไซต์เล่นๆเออเป็นโปรเจกต์เล็กๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยไม่อยากไปจดโดเมน แล้วก็ไม่อยากไปเช่า host เพราะว่ามันก็ราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับผมนี่แหละผมก็เลยไปหามาให้ทุกคนแล้วก็เลยไปเจอตัวนี้มานะครับ ชื่อว่า Infinity Free นะครับนี่เลยนะฮะ Free Website Hosting นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูการ deploy project P H P เว็บไซต์ด้วยนะครับอ่ะโอเคก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับนี่ใครที่อยากจะลองทำตามก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมยังไม่เคยลองเลยนะ ผม search แล้วผมเจอตัวเนี้ยก็เลยเออลองอัดวิดีโอทำเลยแล้วกันอ่ะก็มา register นะครับอ่าก็จะให้สมัครสมาชิกเดี๋ยวผมจะ sign up with Google แล้วกันนะครับอ่าโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ทำการสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมโอเค ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือ ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะให้เราสร้าง Account ซึ่งเราสามารถสร้างได้ สาม Account นะฮะโอเคก็มา create account เลยนะครับผมอ่าโอเคครับ พอเรากดมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือก plan นะนะครับ ซึ่งก็จะมี plan ตามนี้นะครับทุกคนนี่ มีแบบไม่ต้องเสียเงินนะครับ มี สอง เหรียญ สาม เหรียญ หก เหรียญนะครับ แต่ว่านี่ฮะ อันนี้คือข้อเสียของของฟรี แต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราจะใช้ของฟรีเนี่ยฟีเจอร์หรือว่าการ support อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้มีการ support พวกนี้นะครับ โอเค แต่ว่าน่าจะใช้ได้แบบเป็นแบบโปรเจกต์เล็ก ๆ อะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ โอเค ก็มา create now เลยนะครับ อ่า โอเคฮะ ก็อาจจะโฆษณาเยอะหน่อยนะ อย่าลืมนะว่าอันนี้มันคือของฟรีนะครับ ใครที่อยากจะใช้ก็ต้องทำใจนะ <laughs> นะครับผม บ่นไม่ได้เพราะว่าของฟรีนะ โอเค อ่ะ ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ เป็น domain name ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีแบบเป็น subdomain อ่า แล้วก็นี่เราสามารถเลือก domain extension ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนชอบแบบไหน เดี๋ยวผมจะเอาเป็น อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อว่า Miler Site อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ลองเช็คนะฮะว่ามีโดเมนนี้หรือยังนะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีแล้วก็สามารถใช้ได้นะ นี่ฮะ โอเค ทีนี้ account name นะครับ อันนี้เขาก็จะ generate ให้เรานะครับ password อ่าเดี๋ยวขอเปิดตาก่อน โอเค เดี๋ยวผม copy มา เดี๋ยวผมขอไปเก็บ password ไว้ในอีกที่หนึ่งก่อน โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ก็ email consent นะครับ อันนี้ผมจะ I do not approve แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ ก็กด create account ได้เลยปุ๊บนะครับผม อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวเก็บ username ไว้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เผื่อเราอาจจะได้ใช้นะ นี่ฮะ โอเคนะครับผม อ่า ระหว่างนี้ก็ทำการรอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เขาบอกว่า it will take a few minutes for your account to be set up นะครับ It can take up to seventy-two hours for the new domain to be visible everywhere อ่าโอเค ไม่เป็นไร อ่ะก็นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเข้ามาที่โดเมนนี้นะนะครับ ก็ copy มาแล้วก็ลองกด enter มาอ่านี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าก็คือเราจะได้หน้าตาเว็บมาแล้วเห็นไหมนะครับผมก็โอเคครับตามนี้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาทำการอ่า manage นะครับ ลองคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาที่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาทำการมาที่ตรงนี้ครับ ก็คือ Open in File Manager นะ ลองคลิกมาดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่จัดการพวกไฟล์ต่างๆนะนะครับ อ่าก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ฮะ มันจะมาที่ตรงนี้นะนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว File Manager เนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะเอาไว้แก้ไขพวกหน้าเว็บต่างๆ ได้นะ อย่างเช่นหน้าเนี้ยมันจะเป็น index two dot html ก็คือจะเป็นหน้านี้นะนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดคลิกแล้วก็ edit ได้นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนที่ เอช วัน ตรงนี้นะ เป็น Miler site นะครับ อ่ะ ลองกด save ดูนะ อ้าวเขาบอกว่า error during F T P upload permission denied สงสัยอันนี้เราน่าจะต้องลบทิ้งนะนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องอัปโหลดเป็นไฟล์ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมลองลบทิ้งก่อนนะครับ ก็ delete ไปเลยนะครับ confirm ไปปุ๊บ อ่า โอเค ลองมา refresh นะครับ เห็นไหมก็หน้าเว็บจะหายไปนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสร้างนะครับ ก็คือเป็นหน้าเว็บนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อฐานข้อมูลดูนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจริงๆ ผมกลับมาตรงนี้ก่อน มันจะมีให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกว่าน่าจะสร้างนะครับเป็นฐานข้อมูลได้ เดี๋ยวผมลอง back to account ก่อน อ่า นี่ครับ ก็คือจะเป็น MySQL database นะครับ ลองคลิกมาดูปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมี อ่ะ นี่ฮะ เห็นไหม มี username password อะไรพวกนี้นะ ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมี MySQL hostname ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถสร้างฐานข้อมูลตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะสร้างเลยนะครับผม อ่า นี่ฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อฐานข้อมูลนะ ก็ใช้เป็น Miler แล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะก๊อปมาเอามาวางลงไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะสร้างเลยปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ เห็นไหม เราก็สร้างฐานข้อมูลมาแล้ว ทีเนี้ยเราก็สามารถกดมาที่ PHP MyAdmin ก็คือเป็นตัวจัดการฐานข้อมูลก็ลองคลิกมานะครับ อ่า นี่ฮะ ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ โอเค นี่เห็นไหมนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างตารางอะไรได้นะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสร้างหน้าเว็บแล้วก็ลองสร้างฐานข้อมูล สร้างตารางกันดู ดึงข้อมูลมา อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปที่ ChatGPT ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่า creating a P H P P D O web application จากนั้นนะครับ ผมก็จะให้เขาเนี่ยทำการ connect to MySQL database, create a user table and fetching data from database นะครับ อ่ะก็ตามนี้ครับ ก็สร้าง P H P P D O Web Application นะครับ เชื่อมต่อฐานข้อมูล สร้างตาราง user แล้วก็ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันก็ enter ไปเลย อ่า ก็รอเขาเจนสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาที่ตัว File Manager ก่อน แล้วผมจะสร้างนะครับ เป็นหน้า index dot P H P ขึ้นมานะครับ โอเค ลองสร้างขึ้นมาก่อนปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มี auto complete เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะนะครับ เริ่มจาก อ่ะ เดี๋ยวมันจะมี db dot P H P ก็เดี๋ยวผมกด close ออกไปก่อน อ่า สร้างขึ้นมานะครับ โอเค แล้วเราก็เอาโค้ดตรงเนี้ยใส่ลงไปปุ๊บ ทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ ก็คือในส่วนของฐานข้อมูลเดี๋ยวผมกลับมาดูก่อน ก็ตรงนี้ host นะครับ จะต้องเป็นตัวนี้นะ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ชื่อฐานข้อมูลก็คือเป็นตัวนี้นะ database name นะครับผม นี่ จากนั้น username ก็คือจะเป็นตัวนี้ copy มา แล้วก็ password นะครับ ก็เปิดตา copy มา โอเค แบบนี้นะนะครับผม อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วก็เซฟเลย อ่า เรียบร้อยครับ น่าจะเซฟได้ ลองกด close เดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาใหม่ดู ปึ๊บ โอเค ได้นะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นการสร้างในส่วนของตารางนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้มานะฮะ โอเค แล้วผมจะมาที่ตัวนี้นะครับ ผมไปที่ เอส คิว แอล แล้วก็วางตัวนี้ลงไป ตรงนี้ก็คือจะเป็นการสร้างตาราง user นะครับผม เดี๋ยวผมซูมก่อน มีอะไรผิดตรงนี้ โอเค น่าจะเป็นไอ้ double quote ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ฮะ ก็สร้างตาราง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีตาราง user ใช่ไหมฮะ อ่า มี ไอ ดี name email created at โอเค ก็กด go ไปเลย ปึ้ง อ่า นี่นะฮะ ซึ่งก็ถ้ามาดูที่ structure เราก็จะได้ตาราง user มาแล้ว ทีนี้ส่วนต่อไปครับก็คือมันจะเป็นการเพิ่มข้อมูล ซึ่งเดี๋ยวเรามาเพิ่มที่ตรงนี้เลย ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาที่ เอส คิว แอล นะนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมไปก๊อปตรงนี้มาก็คือจะเป็นการ insert นะฮะ ก็ก๊อปมาปึ๊บ อ่า เราก็จะ insert user name email นะครับ แล้วก็ค่าก็จะเป็น John ส่วนอีเมลก็จะเป็น johndoe at gmail dot com อ่า ตามนี้นะครับ โอเค เราก็ go ไปเลยปึ๊บ อ่า มาดูที่ structure นะครับ มาดูที่ users อ่า ตอนนี้ก็มีนะครับ ข้อมูล insert มาแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นการ fetch แล้วก็แสดงข้อมูลนะ อ่า ตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเรา copy code ทั้งหมดมาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ file manager แล้วไปที่ index dot P H P อ่า วางโค้ดตรงนี้ลงไป อ่า เดี๋ยวผมลืมไป เดี๋ยวเรามาวางที่ตรงนี้ copy โค้ดตรงนี้มานะครับ วางลงไปปุ๊บ อ่า จัดระเบียบนิดนึงนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อน ก็อ่ะ require once db dot P H P นะครับ ใช้ P D O โอเค select from user order by id ปุ๊บปั๊บ อ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดก็กด save ไปเลย ปึ้ง นะฮะ แล้วก็กด close ไป ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาที่หน้าแรก อ้าว เดี๋ยวก่อนมันกลับมาที่อันนี้ เดี๋ยวผมน่าจะต้องมาที่ home นะ นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเปิดหน้าเว็บขึ้นมา อ่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าอ่า access deny นะครับ password password ผิดเหรอ user for user if เดี๋ยวก่อน ผมมาดูก่อน อ่า เดี๋ยวเรากลับมาที่ฐานข้อมูล โอเค ผมมาเปิดตาก่อน อ่ะ copy มา น่าจะผิดนะครับ อ่า ในส่วนของ password ผมหรือผมไปเผลออันนี้ มันมี space หรือเปล่า ใช่ ผมน่าผมว่าน่า มันน่าจะเป็นที่ space ตรงนี้ โอเค อ่ะ ผมกด save ใหม่ close ไป refresh อ่า โอเคครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลเนี่ยมาแสดงแล้วเห็นไหมนะครับผม โอเคนะ ก็เป็นอันว่าก็คือใช้ได้นะนะครับสำหรับ Hosting ฟรีตัวนี้นะนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มาดูวิดีโอเนี่ยก็น่าจะมีพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับ ในการแบบสร้างไฟล์สร้างฐานข้อมูลอะไรพวกเนี้ยก็คือน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้ก็จริงๆก็เนี่ยก็คือใช้ได้นะเออนะครับเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลด project file ขึ้นมานะนะครับ แล้วก็สร้างฐานข้อมูลจริงๆ มาสร้างตรงนี้อ่ะอันนี้คือชื่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เรามาสร้างตารางที่ตรงนี้นะครับนี่ซึ่งฐานข้อมูลอันนี้ของเราก็คือชื่อตามนี้ใช่ไหมอ่ะนี่ครับฐานข้อมูลของเราชื่อนี้ก็จะมีตอนนี้มีแค่ user นะนะฮะเราก็สามารถคลิกมาดูได้ก็จะมีข้อมูลตามนี้นะครับเนี่ยก็ลองเพิ่มดูนะอ่ะลองเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับผมเดี๋ยวผมมา copy code ก่อนลองเพิ่มไปอย่างเช่นเอาเป็น Jane แล้วก็ Doe นะฮะเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นอีเมล jane doe at gmail com อ่านะครับกด go ไปปุ๊บนี่ลองมา refresh นี่เห็นไหมก็จะมีข้อมูลเพิ่มมาแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะไปแก้โค้ดตรงนี้เดี๋ยวผมมาแก้เรียงจากอ่าน้อยไปมากดีกว่าก็มา edit นะครับในการแบบดึงข้อมูลมานะนะครับเนี่ยคืออันนี้อีกอย่างหนึ่งนะข้อเสียของของฟรีมันก็อาจจะช้านิดนึงนะอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับทุกคนเออนะฮะแต่ถ้าใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้มัน order by desc ใช่ไหมผมเอาเป็น เอ เอส ซี นะฮะอ่ากด save ไปปุ๊บลองมา refresh เห็นไหมก็จะเรียงจาก หนึ่ง สอง สาม ลงมาแบบนี้นะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าใช้งานได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองแบบ deploy project พี เอช พี เล่นๆ อะไรประมาณนี้นะนะครับ ก็นี่แหละคือของฟรีอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับผมก็นี่แหละยังไงก็ตามลองใช้งานกันดูนะครับ คิดว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ